กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ก็พ้อกับน้องนัดบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
แม่นตอนนี้เราก็สิเอาเครื่องมูมามูพี่น้อง
อยู่เฮือน อยู่เฮือนแม่ย่าน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
แล้วก็นุ่มเนาะอยู่หน้าอยู่เฮือนย่าแม่น้องแก้มบุ๋มเฮาจะมากินทานน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เข้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
ตากล้องก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวตายคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเพิ่นไปหมู่ไปทานพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันมันบ่เห็นหุ่ง
อืม
ผู้เขาว่าโตไปถ่ายด้านผมมาเด้ เนาะ อันน่ะมันบ่มันบ่อยากเห็น ภาพมัน
ตอนนี้น้องนัดกำลัง หมู่ทานนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่า อัน เฮามาเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮาก็ อนุโมทนาทานนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ เฮามาฮอดเฮาก็ กินทานนำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ผู้คนก็มาหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย ข้างนอกก็หลายผู้หลายคนเช่นกันพี่น้องเอ้ย ส่วนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ชะนีป่า เฮาก็สิขออนุญาตเอิ้นเพิ่นชะนีป่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันสิเอิ้น ก็จักสิเอิ้นจั่งใดพี่น้องเอ้ย กับน้องนัดพี่น้องเอ้ย เพิ่นทำต้น ต้นนำแม่ย่าน้องแก้มบุ๋ม หนึ่งต้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็กินทานนำเพิ่น แม่ย่าน้องแก้มบุ๋มแล้วก็พ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
อยากได้ไว้ในเฮือนนี่แหละน้องเอ้ยว่า แม่นความไม่เท่านี่แหละ อันนี้นี่นั่นไปทุกคนหมู่เนาะยัง
นี่พี่น้องเอ้ย น้องนัด
แล้วก็มื้อนี้เฮาก็ได้มาเป็นสะพานบุญเนาะแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่า พี่โมเนาะเพิ่นอยู่ชลบุรีเนาะเพิ่นให้น้องนัดเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็คือ ซอยนี่แหละในงานนี่แหละเพิ่นก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของงาน งานศพย่าแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ จำนวนเงินก็อยู่ สองพัน บาท
ภาพก็บ่อยากชัดปานใดพี่น้องเอ้ยแสงมันเข้ามาหลายพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ดอก
จำนวนเงินอยู่ สองพัน บาทเงินไทยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮาก็คือว่าเอามาเต็มเลยเนาะค่ะแบบว่าหักทำนอกธรรมเนียมกับเฮาหักเฮาก็เสียเบิดเนาะอันนี้คือให้เพิ่นมาเต็มเลยเนาะ และก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อหรือว่าพี่โมหลายๆเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำก็ขอให้ได้หลายๆเด้อซอยเฮามาส่ำนี้ก็ ขอให้ได้หลายกว่านี้เนาะร้อยเท่าพันเท่า ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้สุขภาพเข้มแข็ง มานแต่เงินแต่ทองเด้อ
พอได้ใส่จ่ายในงานเนาะ
พอได้ซื้อนู่นซื้อนี่เนาะ
อันนี้ อันนี้ก็คือหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในงานเนาะแขกคนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง แขกคนก็ส่ำสิเห็นเนาะ บรรยากาศในงานอันนี้เป็นในครัวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในครัวตอนนี้เนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
เม็ดเม็ดเข่าแท้แล้วเนาะ จัดเสมอเว้นแล้ว
แต่ยังเพิ่นยังเซาะมะคุงหรือว่ายำมะคุงเนาะพี่น้องเนาะ แนวอยู่แนวกินก็สิมี นี่แหละบ้านแบบอาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ปลาเนาะมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวเรา สิเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็ได้เฮ็ดต้นนั้น น้ำเพิ่นแล้วแล้วก็ได้โมน้ำเพิ่นแล้วเนาะแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วจังใดก็ขอบคุณพี่โมทางชลบุรีหลายๆเด้อ ที่เมตตากรุณาเนาะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เนาะงานศพย่าแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ เพิ่นก็สินำเงินนั่น ซื้อแนวอยู่แนวกินหรือว่าสิให้ค่าโลงศพเพราะว่าค่าโลงศพนี่ก็ แปดพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้จ่ายเพิ่นเลย ก็คือสิ เพิ่นก็สิได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้คือว่าแหละเนาะจังจั่งใดก็ให้บุญค้ำนำสู่เนาะ อยู่เย็นเป็นสุข ค้าขายก็ ให้เฮงๆรวยๆลูกค้าหลายๆเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ ให้กำลังใจ เฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้ยอย่าลิ้นอย่าลิ้น อย่าลิ้น มันสกปรกนะทิม จังได๋เราก็ไปเบิ่งในอยู่ในกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแหน่ มีแต่ตำบักหุ่งนี่บ่
พังกูเถื่อเนาะ
อ๋อไปเบิ่งไปพี่น้อง
บ่ได้ใส่ก่อนกูก็บ่อึดแท้ ใส่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อย
อื ม อันนี้ก็สิเป็น กระดูกหมูพี่น้อง คือบ่เอาตอนน้ำร้อนๆนะมันจังบ่อมน้ำมัน
พวกกระโปรงได้นี่
เอาตอนมันผดลวงๆแล้วเราก็เสอะอยู่ในหั้นเลย แล้วมันสิบ่อมน้ำมันว่ะ อืม <laughs> อันนี้ก็เพิ่นนึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าว ต้อนรับแขก แขกบ้านแขกไกลเนาะ บ่าวต้ายพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นก็มาซอยเวียกในงานนี้แต่ว่ายังบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ย่าเฒ่าอั่นพี่น้อง แม่เฒ่าน่ะเพิ่นอายุเป็นร้อยปีแล้ว เมื่อวานนี้เพิ่นไห้อยู่เบิดมื้อวัน ตอนนี้แขกคนกำลังทยอยพี่น้องทะเลาะทยอยมาโมมาทานมากินมาทานเนาะพี่น้องเนาะ
เตรียมเลยเฮ้ยเตรียมเลย น้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงบ่เอากะยาไปส่งกับน้ำน้ำเปล่าเขานี่ พอ
ตอนนี้กำลังปรึกษากันสิไปซื้อของพี่น้องของที่ขาดเนาะ ของที่บ่พอ
เอาซองมา
เช้าซอง เช้าห่อ ของยังห่อห่อละหาผูเนาะ
เอานี่ไปเหี่ยวเนาะ
เอาเงินนะเอาเงินนะ
เงินหน่อยนะมา ซองหนึ่งเอาเอาจากซองซอง เอาร้อยหนึ่งเนาะ เอาอีกร้อยหนึ่งแล้ว
เอามาเท่าไรเนี่ยสองร้อย
มาสองร้อย
เอามาอีกร้อยร้อยห้าสิบ
เอามาร้อยหนึ่งก็เป็นสามร้อยบาท
เอามาอีกร้อยหนึ่ง
เอามาอีกร้อย
ตอนนี้กำลังปรึกษากันสิไปซื้อของพี่น้องของที่ขาดเนาะ ของที่บ่พอ
เอาซองมาเงินหน่อยนะมา
เช้าซอง เช้าห่อ ของยังห่อห่อละหาผูเนาะ เอาเงินนะเอาเงินนะเอามาเท่าไรเนี่ยสองร้อยเอามาอีกร้อยร้อยห้าสิบเอามาอีกร้อยหนึ่ง
ซองหนึ่งเอาเอาจากซองซอง เอาร้อยหนึ่งเนาะ เอาอีกร้อยหนึ่งแล้วมาสองร้อยเอามาร้อยหนึ่งก็เป็นสามร้อยบาทเออพออยู่ดอกเดี๋ยว
เอามาอีกร้อยหนึ่ง
ตอนนี้กำลังปรึกษากันสิไปซื้อของพี่น้องของที่ขาดเนาะ ของที่บ่พอ ตอนนี้พี่น้องกำลังปรึกษากันซื้อของพี่น้องเอ้ย สนีป่าเป็นคนจดให้
เด้อเด้อพวกกระเทียม
ตอนนี้คนกำลังมาโมมาทานพี่น้องเอ้ย กำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะญาติพี่น้องเนาะเพื่อนพ้องที่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาแหละสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องสบายดี